รถยนต์ไปก็ ไปเจอแต่หลุมอะนะผมก็ได้หลบหลุมอะทางลาดยางใหม่อยู่แต่ว่าเจอแต่หลุม ทะเบียนรถก็สามหกเจ็ดศูนย์ก็แสดงว่าเลขตัวเก่ามีโอกาสมา แล้วก็ไปเจอรู้สึกมันจะเป็นเหมือนของปลาย่างปลาแห้งอะไรเยอะแยะหมด ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับเลขศูนย์นี่แหละ แล้วได้ไปแลกเงินเขา ห้าร้อยอ่ะมีแต่เหรียญสิบ เหรียญกลมๆอ่ะ ผมพยายามมาเลือกเหรียญเก่าอ่ะก็เลยคิดว่ายังไงศูนย์อาจจะมาอยู่งวดนี้ มาให้ครบสิบงวดอ่ะ อ๋อได้ลอตเตอรี่ตองสี่ ออโต้สำราญจันแจ้งนะครับดูจากจังหวัดกาญโอ้ไม่ได้เที่ยวนานแล้วไปแต่สมัยหนุ่มๆไปล่องแก่ง เคยไปล่องแพเออเคยไปล่องแพนะครับ นะครับ ดูจากได้แต่ถ้ามาหกศูนย์นะถือว่าตรงมาก
อืม
แต่น่าพอจะรูดได้เลขล่างอาจจะเป็นหกห้าก็ได้หก เลขตัวเก่าๆอ่ะ
แต่ลุงก็ให้มาตั้งไอ้ไอ้ไอ้อาจารย์แม่ก็มีนะนั่นเห็นไหม
อ่าก็มีอยู่หกเนี่ย
อ่า
มาคู่นี้หรือเปล่า มีคู่
เออคือคู่ห่าง
คู่นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่าหกสามหกสองอ่ะ
ครับ
แต่ว่าตามความรู้สึกว่าลองลองวัดเทียบดูกับเซนส์เซนส์บางเซนส์เนาะ
ครับ
ลองเทียบดูแล้วการคำนวณเราก็ตกตัวนี้อยู่ ตกหกหลักสิบ บน ไอ้ล่างล่างแต่ท้ายจะเป็นอะไรนี่เรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเวลาผมว่าเบื้องต้นถ้าง่ายๆถ้าเขามาดึง ออกหกศูนย์ล่างก็ถือว่าง่ายง่ายเลยเพราะว่าในปกฉลากเขาก็ให้มาแล้ว มานั่งดูวิเคราะห์แล้ว เวลาผมมองเข้าไปปั๊บผมจะรู้เลยว่า อยู่ประมาณนี้ตัวนี้นะ แต่หลังจากสองปีผ่านมาปีที่ผ่านมาประมาณปีกว่าๆเนี่ย เมื่อผมมองไปที่บันไดปั๊บมันจะเป็นสองใจผมมันจะเป็นสองจิตสองใจอ่ะ มองไปแล้วตัวเลขจะเป็นสองทางอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ถามว่าจะเอามั่นใจไหมผมก็บอกไม่ได้เพราะว่าใจผมมองแล้วเป็นอย่างนี้เลยผมไปพยายามแก้ว่าเออมันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวแล้วผมก็ไปนั่งคิดไปน่าจะเกี่ยวกับสมาธิของผม ผมต้อง มีหลายอย่างที่เราต้องทำอ่ะ ต้องแก้สมาธิก่อน แล้วเราค่อยมามองแบบนี้มันจะชัดเจน เพราะเวลาผมมองตามผมสัมผัสอ่ะผมมองไปปั๊บ ผมมองไปผมรู้เลยว่าหวยออกตัวนี้แบบนี้ ทีนี้ ช่วงปีประกว่าๆนี้ ผมมองไปมันจะเป็นสองแง่สองง่าม นะครับผม
มันหาย มันหายไป
มันมันรู้สึกว่าจะเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ มันเลย power เราไม่แรงว่างั้นเนอะ นี่ผมก็เลยต้องขอเวลาหน่อยผมจะจูนจูนตัวเองก่อนเนาะ ขอเวลาสักพักก่อนถ้าผมจูนได้ผมว่า
ฟันธง
คำไหนคำนั้นเลยอะนะนะอยู่ประมาณนี้นะ จะให้ให้มองเป็นตัวเลขอะก็เราตัวนั้นก็ตาม แอดชัดก็มีจะมีอยู่หนึ่งตัวแล้วคุณ อะไรรัช รัชวีหรือเปล่าเมื่อกี้ราชสีเนาะ นิ่งเนมราชสีจากแมสเซนเจอร์แกฝันว่าผมไปเขียนให้แปดแปด งวดก่อน ที่จำได้ว่าออกหกศูนย์ห้า มีคน ฝันว่าผมไปเขียนเลขให้แปดเจ็ดหรือเปล่าแต่หวยก็มาออกหกศูนย์ห้านะ นะครับก็ออกกับตามพศเหมือนเดิมอ่ะ สี่
ผมมีที่มานะเดี๋ยวผม <laughs> จะไม่พูด
เออ นี่ผมสังเกตแบบง่ายๆนะ
อืมเดี๋ยวให้ดูปกตัวนี้
อันของแอดชัดเลือกนะจองไว้แล้วมั้งเนี่ย
จองแล้วครับเอาแล้วดึงให้แล้วเนี่ย
แอดชัดจองแล้ว นี่นะให้ดูชัดๆอีกรอบ
เนี่ยมันเป็นอะไรนะลุงไอเขาก็ให้มาแล้วบนปกอ่ะ
บนปกเขาจะให้จำคุกสามปีคือเลขสามแล้ว
ครับ
ถ้ามาออกสามหกศูนย์นี่ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
อืม
เกี่ยวกับเปิดบัญชีม้าเกี่ยวกับยาเสพติด เออบางครั้งวันนั้นผมดูเป็นโน้ตบุ๊กวันนี้เออเป็นสมุดบัญชีนะสองเล่ม
อืม
แล้วคอมจออันนึง
แม่ นี่ดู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 นี่
นี่แน่ของแอดชัดน่าจะจองไว้แล้วล่ะ
ถ้าเป็นสามหกศูนย์ก็แค่นั้นเอง หรือจะศูนย์สามตัวก็ได้
อ่า นี่ผมว่าบางครั้งนี่น่าจะออกหกศูนย์ตรงๆ
เราไม่ได้ปูเอาดูปกหน่อยดูปกลูกใหม่หน่อย
ไม่ใช่ดูไปแล้วใช่ไหม
ยังยังมันมันมืดมันมืด
ดูอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่รู้จะใบไหนให้ดูอีกเนาะ
อืมมันมืด
ใบเก่าอยู่ไหน คือ เดี๋ยวนะ จะดึงให้ดูใหม่ ไหนล่ะใบนั้น เดี๋ยวนะแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเต็บเราดูมัน มันมันลุ้นได้อีกสองงวดนะ
อ่าที่ลุงเคยพูดอ่ะ
เพราะว่ามาแปดงวดแล้วศูนย์นะ
ครับ
วันนี้เขาจะมาอีกรอบไหม
อ่า
ตั้งหลัก หลักดันไปที่หลักร้อยหรือเปล่าแล้วก็มันจะปัดมาหลักสิบงวดหน้าหรือเปล่าแบบนี้หรือจะล่วงลงล่างอ่ะ ส่วนมาก ศูนย์ถ้าทะแยงด้าน มันมีหลักการที่ผมสังเกตดู ถ้าศูนย์ทะแยง ทะแยงแบบนี้ส่วนมากมันจะปัดลงมาล่างอ่ะส่วนมากอยู่ประมาณนั้นแต่ถ้าว่าถ้าศูนย์ทะแยงกลับมาอีกทางหนึ่ง อันนี้มันทะแยงออกขวาเนาะถ้าศูนย์ทะแยงซ้ายนี่ บางทีจะหาย ไม่จำไม่ได้แล้ว ผมไปนั่งไล่ไล่ดูอะ เกี่ยวกับศูนย์ทะแยงกับ ศูนย์ตั้งศูนย์ตั้งถ้าถ้าศูนย์ตั้งตรงกันน่ะ ส่วนมากศูนย์จะหาย มันต้อง
ยี่สิบสี่เดือน
ต้องเขียนนะเขียนมันเกิดก่อนเพราะ
บางคนถามว่าฝันเกี่ยวกับลุงป๋องเนี่ย จริงๆแล้วนะท่านผู้ชมมันจะมาจริงๆนะพศวันพศแล้วก็
วันเดือนปีเกิดอะช่วงส่วนมากจะออกอะ
อายุ อืม
สองสี่ ทับ สิบเอ็ด
นะใกล้แล้วเนี่ย
ทับ สองห้าศูนย์หกงวดนี้มีในกลุ่มก็ฝันเห็นผมบอกว่าเป็น เอฟ ซี มา สามสี่ปีแล้วไม่เคยฝันเพิ่งฝันเห็น แล้วก็มีคุณอะไรเมื่อกี้อยู่ใน Messenger ก็ฝันเห็นผมว่าผมไปเขียนเลขให้แปดแปด แล้วก็แอดถัดก็ฝันเกี่ยวกับผมอยู่
อืม
เดี๋ยวค่อยคุยกันช่วงท้ายๆเนาะ นี่ก็สามคนแล้วฝันงวดนั้นฝันสี่คน ผมก็บอกว่า มันชอบบอกพศผมอายุผม นะครับก็ห้าสิบเก้าหกสิบ อีกไม่กี่เดือนก็ถึงหกสิบแล้วล่ะ
อืมนี่นี่เขียนนะ
ผมก็เล็งว่าหกศูนย์จะออกหรือเปล่าอย่างนี้
เนี่ยคือถ้าฝันเกี่ยวกับลุงมันจะ
มันจะอยู่นี้มัน
ให้จับเอาเลย
มันไม่ไม่ไปไหนนะ
อันนี้ให้จับเอานะลุงเนาะ
วันนั้นใครไฟคุณจอมที่อยู่เยอรมันฝันเห็นผม แกก็ขอวันเดือนผมก็เขียนให้ไปงี้หวยออกสี่หนึ่งหนึ่งแกก็ได้หนึ่งหนึ่งนะ
อืมฮึ ครับ
คุณจอมอะอยู่เยอรมันนะ
แล้วงวดเมื่อกี้ที่ลุงฝันน่ะ
งวด งวดที่
พูดแล้วเจ็บใจ
งวดที่ออก หกศูนย์ห้านี่ รู้สึกว่าคนฝันถึงผมสี่หรือห้าคนก็ออกอ่ะ นี่หกศูนย์ห้า
ที่ลุงฝันน่ะล่าสุดว่าเพื่อนเก่าๆอ่ะเห็นไหม
เออเพื่อนเก่า
เราก็ลืมนึกถึงพศเนี่ยนี่แหละ
อ่าเพื่อนเก่าก็พศแต่ ผมลืมพูดอยู่อย่างว่าเพื่อนเก่าเรียนรุ่น สอง
อ่า
พศยี่หกอ่ะพศยี่หกโอ้ยผมก็พลาด ผมว่ายี่หกหรือยี่สิบเจ็ดไล่ดูพศยี่หก พอผมเข้าเรียน เพื่อนรุ่นนั้นคือพศรุ่น สองหกนะครับก็โอ้โหพลาดพลาด